ไม้ที่ผมได้ยิงปลาช่อนไปมื้อนั้นนะแต่ว่าต้นที่ผมขึ้นเขาตัดลงแล้วเป็นเหอะแล้วนี่ เป็นสลามเลย สลามเนาะ ต้นที่ผมขึ้น ต้นนี้เพิ่นตัดลงแล้ว ผมก็มานั่งต่อ ไม้อยู่นี่เพราะ แทนนะเนาะ นั่งเบิ่งปลา ช่อนกระสูบตะเพียน ขึ้นไหนบ่ล่ะ โน่นปุ่มไปแล้วครับผมโน่นลงกลางเนาะ เดินต่อครับผม อืมปลาช่อนน้อยได้ยิงแล้วเบิ่ง เบิ่งกันนะปลาช่อนน้อยตัวนี้เบิ่งกันนะ บ่หันข้างหันหน้า ตัวก็ทรงบ่ใหญ่ปานใด ดู โดนชักชักเลยท่านผู้ชม ชักเลย น็อกแล้วเนาะ น็อกเนาะท่านผู้ชมโอ้ ดอกฟาดดอกฟาดครับผม ดอกฟาดนะ บ่ทันคืนเดี๋ยวก่อนมันจะคืนเราต้องลงไปเอา ดอกมันฟาดมันน็อกครับผมแค่นั้นแหละบ่โดนดอก ดอกฟาดมันน็อก ดอกเอาไปเลย ตัวบ่ใหญ่ครับ ดีกว่าบ่ได้แล้วยิงครับดอกฟาดกลางหัวมันพอดี เนี่ย โผล่หน้าขึ้นมาดีหลายเนาะ ดอกฟาดนี่น็อกครับผม ดีกว่าบ่มีแนวยิงโอ้ย โดนครับหนึ่งแต้มแล้ว มันก็ดีกว่าบ่มีแนวยิงเนาะ คันบ่เลือกยิงก็ บ่มีแนวยิงอีหลีแหละครับผม เบิดเลยหั้นนะ ยิงขึ้นมาเบิ่งก็ซื้อคือจั่งทรงคืออยู่เด้ ใส่ก็ โอเคอยู่นั่นแหละ ครับผม หนึ่งแต้มแล้วครับดีกว่าผม ดีกว่าบ่ได้แต้ม นึกว่าเสียบ นะ บ่ได้เสียบครับน่าจะหางลูกดอกเนี่ยฟาด น็อก น็อกเลยครับ สองตัวปน โดนหัวพอดีครับน็อกครับแต้มแรกไปเอา รอลุ้นแต้มต่อไปครับผม กระสูบครับ ลอยไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปย่างรัดครับผม เดี๋ยวไปรัดไปรัดโอ้ย โดน โดนไหม เปิดกล้องมาท่านเหมือนกันมันที่แรกเนาะเอาเนาะ ว่าที่แรกนี่ลอยมาตื่นมากอู้ ว่าถือครับท่านผู้ชม โอ้โหที่แรกลอยมาตื่น เปิดกล้องบ่ติดครับผมโอ้นายเลย ตัวสวยครับผมตัวนี้ ยิงสองตัวแล้วเนาะ ต้องไว้เนาะครับเนาะรอบนี้ อื้อหือครับพลาดไปแล้ว พลาดเป็นสองตัวเลยได้ครับ มันก็ลอยมาสองตัวกันครับเมื่อกี้นี่มันลอยหากินวนอยู่ แม่นดีครับผมแม่นดี อืมไม่โดนท่านผู้ชมเลย อืมหลอดทองเนาะ อืมแม่นอีหลีว่าห้ามันไหลมา <laughs> ลอยไปอีหลีไปเด็กการเด็กการ ครึ่งโลมีตัว ยังยังยัง ดู โดนโดนไหม คือบ่ดิ้นวะ เร่งเสื่องตัวมันปวดบ่ โอ้ยายมาถืออีอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้เร่งตรงโตเกินไปว่ะ ใหญ่เลยตัวนี้ อืมพลาดอีกแล้ว อืม พลาดตัวใหญ่ครับผม อืม ไปเนาะ จากผมยิงอยู่ด้านหน้านู้นครับผมย่าง ต่อมาเรื่อยๆนะแต่ว่าบ่เห็นดอกปลานะ ต่อมาบ่เห็นดอกปลานะแต่ว่ามานั่งมองผมได้กระสูบใส่เครื่องโล่แหละ ใส่เดียวกันกับยิงไปเมื่อกี้นี่ครับผม พลาดตัวเมื่อกี้นี่เสียดายขนาดเนาะ เรื่องแนวหนึ่ง ไปแนวหนึ่งเนาะโอ้โห เส้นเดียวพอนะท่านผู้ชมเนาะระยะยิงบ่ไกลไปได้ ปลาก็ ตัวใหญ่หลายครับผมยิง ระยะบ่ไกลครับผม สิบเมตรสิบห้าเมตรนี่แหละบ่ไกลดอก สิบเมตรสิบห้าเมตรครับผม มารอลุ้นไปนำกันห้องสิได้อีกบ่เราจะแต้มบ่ ยิงเป็นยิงอยู่ได้เลยมื้อนี้ มาได้ท่านผู้ชมเอ้ย ใส่ดีมาแล้วก็สู้ ใส่สวย อือหือยังไม่โดนอีกแล้วเบ้ย ลอดท้องลอดท้อง อือหือระยะนี้ลอดท้องเว้ย เพื่อนนี่คนนะลอดท้องแหละครับ โอ้ลอดท้องเสดือดบูบบูบ อันลอดจุ้ยขึ้นมาไกลนู่น สิเพิ่นแล้วครับ เพิ่นแล้ว เพิ่นแล้ว โอ้ยขวามหัว เล่งโพดโอ้ยเพื่อกับเพื่อโพดเว้ยเฮ้ย เพื่อจนมันความหัวครับผมโอ้ย จบผีเลยตัวสวยเลยตัวนี้ โอ้โหครับจบผีเลยปลาช่อนตัวดีเลย เพื่อโพดนะเดี๋ยว โอ้ยเนาะ ปลาปลาตัวสวยนะท่านผู้ชมไหม คิดว่ามันอยู่ไกลโพดย่านปืนบ่ฮอดไหมกายปืนนะ อืม อุตส่าห์มันให้จังหวะผมเปิดกล่องได้ไหม ให้จังหวะผมเปิดกล่องแล้วมันฟูขึ้นมาเรื่อยๆ เร่งเพื่อโหดนะ โอ้ยบ่คิดว่ามันจะไปขนาดเนาะลูกปืนก็ได้ โอ้ย ในกล้องสิเห็นจ๋าๆอยู่ดอกครับผมเพราะว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆนะสิซูมให้เบิ่ง อื้อหือท่านผู้ชมเอ้ย แนวนี้แหละ บ่ได้ยิงตูนนะ บ่มั่นใจว่าระยะส่ำใดส่ำใดส่ำใด เพราะระยะมันไกลกว่ายิงกว่าสู่ตัวนี้เด้ อู้อยู่พุ่นเร่งความโพดเนาะ ใกล้เคียงนี่ก็บ่เว้ย ความไปหลายเลยนะครับความไปชอบ โอ้ยเล็ง ยิงแบบพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วโอ้ตัวสวยเลยนั่งโดนเลยล่ะปลาตัวนี้ โอ้ยท่านผู้ชมเลยคือจังเมื่อกี้นะ พลาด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าสิย้ายหมายแล้ว จะบอกว่า ว่าสิย้ายหมายเลยครับ แต่ว่าจังใดล่ะจัง ปลาช่อนอีกซะด้วยนะ ดูดีเลยโอ้ผมเร่งไหม เร่งแบบจังไดล่ะ ถึงแม่นเร่ง กับยิ่งโตมันเลยอาจจะโอเคอยู่นะนะ ความจักหน่อยนะอันนี้ ความบ่พอยกเพื่ออีกซะด้วย มีการส่งลูกดอกอีกโอ้จบผีเลยครับผมตัวสวยเลย มีละเครื่องโล่ตัวนี้เนาะอยู่ในกล่องน่าจะเห็นนี่ดอกเพราะว่าผมบ่ได้ยิงความบาดเลย มันฟูอยู่จ้าๆเลย แต่ว่าอยู่ไกลจักหน่อย ท่านผู้ชมกำลังร้องเพลง กระทุบ กระสูบกระสูบแน่นอนเลยชั่วชั่ว ชั่วชั่วชั่ว แต่ว่าจังหวะบ่ได้ โดดไหม มันจะลอยลงไปผมชาตินั้นอาจจะลอดช่องมันเนาะเห็นแต่กระโดดตีลังกาเลย กระโดดตีลังกาเนาะ โอ้ย มันคือดอกท่านผู้ชมเลยมันกระโดดตีลังกาซื่อๆมันหักโดนไปแหละ ต้องกลับแต่โอ้ย หลังจากยิงปลาช่อนไม่ไม่บ่แม่นดิยิงกระสูบอยู่นี่เนาะยิงกระสูบมันลอยมานี่ตัวนึง ใส่ดีอยู่มิดจัด จบผีเลย โอ้ยครับผมไป ได้ย้ายหมายแล้วคือสิบ่หมานเนาะหมาน โอ้ยดิว่าบ่หมานก็ได้เนาะ โอ้ ไปครับผม ซ้ำนี่ก็ดีกว่าบ่ได้ละได้แต้มหนึงอยู่ ตัวใหญ่สงสัยสิบ่ทันหอดมือมันนะก็เลยบ่โดนไป อาจจะบ่ทันหมานเพราะยิงมาหลายดอกอยู่ บ่เห็นโดนจักดอก ยิงก็ตั้งแต่หน้าฝาย หางฝายพุ่นล่ะครับฮอดหน้าฝายมับ บ่โดนจักดอกเนาะครับเนาะไปกลับไปเลยเฮา บ่ได้เปิดกล้องเนาะอื้อยังอยู่อยู่ เพราะว่าผมมาแบบบ่ได้เปิดกล้องเลยยังอยู่ยังอยู่นั่นไง เพราะว่าผมมาแบบบ่ได้เปิดกล้องเลยนะ นั่น เรียบร้อยขาดไปแล้ว โอ้ย อืมเพื่อหน่อยพูดเว้ยท่านผู้ชมเว้ย ขาดไปจ้อยอืม ตัวกำลังงามตัวกำลังงาม ขาดไปเนาะอืมน่ายดิ ดึงขึ้นมาแล้วเห็นบ่ดินอยู่ จบเพียเลยกระสูบเนาะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนย่างมาเพราะว่าผมย่างมาบ่ได้ถือกล้องนะ ย่างเบิ่งหาเบิ่งตัวใหม่ครับ หลุดไปว่ะเฮ้ย ขาดไปว่ะ บ่บ่ป่าแหละขาด โบยไปแล้ว ป่าน่ะไปแล้วแต่ว่าลูกดอกกันได้คืนอยู่ป่าไปแล้ว จบเลย อุตส่าห์ว่าจะได้แต้มก็ได้ อุตส่าห์ว่าจะได้แต้มสองนะครับเนาะ ยิ่งกระสูบมาหลายแห่งมีตัวนี้ โดนเลย ครับท่านผู้ชม เออเออ หืมโดนไหมน้ำเสด็จเลย หลอดทองบ่ท่านผู้ชมเห็นบ่ เห็นน้ำเสด็จบ่ บ่โดนบ่ โดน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  โดนเหรอ ว่ามันโดนนะ ว่ามันโดนนี่ได้เหรอ ว่ามันโดนนี่ได้ครับท่านผู้ชม บหลุดไปแล้วบ่ แน่นนะ บหลุดบหลุดบหลุดครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก กระสูง หืมนี่ดิ หืม นี่ ต้นข้อ นี่ครับผมต้นข้ออีกแล้วเกือบขาดอีกแล้ว เกือบมันขาดอีกแล้ว เกือบมันขาดทิ่มอีกแล้วนี่ตัวนั้นก็มินๆแน่นี่แต่ว่ามันกระสูบเนาะมันก็เลยพลอยในจังหน่อย เอ้าแต้มสองตัวดีอยู่เลย เนี่ย ตัวสวยอยู่เห็นแนะนำตัวน้อยๆเอง อืมโดนเนาะครับเนาะ อืม เห็นอยู่ใต้น้ำคือยังส่งตัวบ่ใหญ่ปานนี้นะ เอาขึ้นมาคือยังส่งคืออยู่ครับ นี่เนาะหันด้านนี้ให้ เกือบขวาม ตัวนั้นก็ห้อยมินๆนั่นนี่แต่ว่าหนังเนื้อมันบ่หลายปานนี้ อ๋อ อยู่ก็บ่ได้หยัง อืมครับผมดาวรุ่นแต้มต่อไปเดี๋ยวยางไปเรื่อยๆ